สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มีเรื่องของเปาโล ดิบาล่ากับดูซานวลาโฮวิชมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับ เกี่ยวกับเชลซี แล้วก็เรื่องของมาริซิโอโปเชติโนนะครับ ที่จะอาสาปลุกร่างทองมิไฮโลมูดริกให้ได้ รอฟังรายละเอียดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนครับ เริ่มจากนี้เลยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ให้กับลูกๆหลานๆนะครับ ไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับ นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลยนะครับ แล้วก็ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลย มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection และสมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นะครับ เจ้าของแฟนเชลซีด้วยติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันนะครับ ไปจัดที่ร้าน Kodcool Perfume ได้เลย Shopee Lazada TikTok มีหมดนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็ม มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นครับ Dior Chanel Jo Malone พวกนี้มีครบเลยเจ้าของแฟนเชลซีด้วย ไปสอบถามเขาได้ว่าอยากได้น้ำหอมแบบไหน ไปออกกำลังกายไปหาสาวๆ ไปทำงานมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่อง Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาทลด หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ใน TikTok กับ Lazada ก็มีโค้ดส่วนลดเช่นกันฝากไปอุดหนุน Kodcool Perfume ด้วยนะครับ ฝากนี้ด้วยครับ You Drink Don't Drive นะครับ ร่วมกันสร้างความห่วงใยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ พบกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ ฝากไปอุดหนุน Suzuki กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องใหม่ของ Peter Boat ด้วยครับ คนคลั่งบอล by Peter Boat นะครับ ฝากไปกดติดตามกันด้วยตอนนี้ ยอดติดตาม สองหมื่นเจ็ดพัน Subscribe แล้วนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันเริ่มกันที่เรื่องของเปาโล ดิบาล่า โอ้โห เมื่อวานนี้ทำเอาแฟนเชลซีเนื้อเต้นนะครับ แต่เต้นได้ไม่นาน <laughs> คือต้องบอกแบบนี้ครับว่ามีบรรดานักกีฬาไปรวมตัวในการแข่งขัน เอฟ วัน กันเยอะมาก ซึ่งรายการนี้คือ British Grand Prix นะครับ เป็นรายการใหญ่ของ Formula วัน แล้วก็ได้เห็นพวก เตียโกซิลวา ราฟาเอล วาราน รีสเจม แล้วก็เปาโล ดิบาล่า พวกเซเลบมาดูกันเยอะนะครับแล้วก็ตอนนี้ด้วยการที่มันมีข่าว gossip ระหว่างเปาโล ดิบาล่ากับเชลซีพอดี ก็เลยมีนักข่าวไปถามเตียโกซิลวาครับว่า เฮ้ย คิดยังไงกับเรื่องนี้เออข่าวของเปาโลดิบาล่ากับเชลซีเนี่ยมันยังไงมันยังไงนะครับเตียโกซิวาก็บอกว่าผมเนี่ย ได้ถามดีบาล่ามาแล้วเหมือนกันว่าจริงไหมที่เขาจะย้ายมาเชลซีแต่ดีบาล่าไม่ยอมบอกอะไรผมเลยเขาเป็นนักเตะระดับท็อปนะแล้วถ้าได้มาอยู่เชลซีจริงๆเนี่ยจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมผมเนี่ยชอบในตัวเขามากๆเลยทีเดียวนะครับเออคือพูดแบบนี้ทำเอาแฟนเชลซีก็จิ้นกันเต็มโซเชียลแล้วก็มีแฟนเชลซีต่างประเทศไปเจอเปาโลดีบาล่าไปถามดีบาล่าว่าเฮ้ยจะย้ายมาเชลซีจริงไหมเจ้าตัวไม่ตอบนะแต่ยิ้มให้แล้วก็หลบกล้องโอ้โหมาขนาดนี้คนจะจินตนาการก็ไม่แปลกนะครับถึงขั้นที่ปีเตอร์โบไปตั้งรับตัวในฟีฟ่าออนไลน์สี่เลยจ้านะครับแต่เหมือนที่บอกไปข่าวนี้เนื้อเต้นได้ไม่นานนะครับโอ้โหนะครับแป๊บเดียวนะเท่านั้นเองนะครับ นักเตะไปให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าผมมีความสุขดีกับโรม่าและแน่นอนถ้าถามว่าผมจะอยู่กับโรม่าต่อไปหรือเปล่าใช่เลยผมจะอยู่ต่อไปและเรากำลังจะเริ่มซ้อมในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับดีบาร่าบอกแบบนี้เลยครับว่าจะอยู่กับโรม่าต่อไปและยังไม่จบแค่นั้นนะครับเซซ่า ลุยส์เมโลนะครับ tier สูงสายอาร์เจนตินาคนที่รายงานข่าวเอนโซเฟร์นันเดสเมื่อเดือนมกราคมแม่นๆเนี่ยคนนี้เป็นสายอาร์เจนตินาเลยเขาบอกว่าดีบาร่าจะไม่ไปเชลซีแม้จะมีข่าวลือก็ตาม ปัจจัยหลักเลยก็คือเชลซีไม่ได้สนใจคว้าตัวดีบาร่าในตอนนี้เขามีสัญญากับ อาร์ เอส โรม่าแล้วก็มีค่าฉีกสัญญาถ้าไปเล่นต่างแดนค่าฉีกสัญญาจะแค่สิบสองล้านยูโรแต่ถ้าย้ายไปเล่นในเกาโชเซเรียอาด้วยกันค่าฉีกสัญญาก็คือสิบห้าล้านยูโรแต่ยืนยันว่าจะไม่ได้ไปเชลซีนะครับเชลซีก็ไม่ได้สนใจคว้าตัวในตอนนี้ด้วยนะครับนั่นหมายความว่าข่าวที่ออกมาก่อนนั้นที่เป็นข่าวลือที่ผมบอกว่า tier สอง tier สามต้องกรองต้องฟังหูไว้หูพวกนี้อย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนั้นนะครับเชื่อคนที่เขาแม่นๆมีความน่าเชื่อถือสูงดีกว่าทั้งจากคำพูดของดีบาร่าเองแล้วก็จากรายงานของเซซ่า ลุยส์เมโลเองด้วยที่บอกว่าเชลซีไม่ได้ล่าและตัวดีบาร่าก็อยากอยู่กับโรม่าต่อไปเพราะฉะนั้นข่าวดีบาร่าน่าจะใช้คำว่าน่าจะละกันน่าจะจบยกเว้นอ่ะถ้ามันจะมีเกมพลิกก็คือในอนาคตเชลซีเปลี่ยนใจเชลซีมองว่าตำแหน่งหน้าต่ำมีเอ็นคุนคูคนเดียวไม่พอไหมแล้วกำลังมองหาคนใหม่ที่ราคาไม่ได้แพงสิบสองล้านยูโรเนี่ยตีเป็นเงินปอนด์สิบล้านปอนด์เองโอ้โหเซ็นแค่ สองสาม ปีผมว่าก็น่าสนใจเออแบบนี้ก็มองข้ามไม่ได้แต่ณตอนนี้ เนื้อเต้นของเราได้หยุดลงไปก่อนชั่วคราวนะครับเรื่องของดีบาร่าก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ครับไอ้เรื่องนี้ไม่สมหวังนะครับแต่เรื่องต่อไปอาจจะสมหวังแล้วครับอาจจะได้สิ้นสุดกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน เรื่องของโรเมลู ลูกากูนะครับเป็นรายงานจากแมตต์ลอครับ tier หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับบอกว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อขอซื้อโรเมลู ลูกากู ก่อนหน้านี้ยื่นมาแล้วหนึ่งรอบแต่โดนเชลซีปฏิเสธเพราะว่าเชลซีขอไปว่าอยากได้สี่สิบล้านปอนด์แล้วก็พยายามหาตัวเลือกอื่นด้วยนะครับเชลซีเช่นไปติดต่อกับอัลฮิลาลทีมในลีกซาอุแล้วก็ไปติดต่อกับยูเวนตุสด้วยนะครับซึ่งลูกากูเนี่ยรักจริงสุดๆนะครับไม่สนใจไปซาอุไม่สนใจไปยูเว่จะไปอินเตอร์มิลานทีมเดียวเท่านั้นทีมเดียวในใจ รายงานบอกว่าลูกากูยินดีลดค่าเหนื่อยหลังหักภาษีปีละหนึ่งล้านปอนด์เลยครับเพื่อให้ได้ย้ายกลับไปอยู่กับอินเตอร์ปัจจุบันเนี่ยค่าเหนื่อยของเขาคือ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าพอหักภาษีแล้วเนี่ยเหลือแค่แสนสี่เพราะภาษีที่อังกฤษเขาโหดมากยิ่งค่าตัวค่าเหนื่อยคุณสูงๆภาษีเขาโหดมากเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็พอหลังหักเหลือแสนสี่ใช่ไหมครับลูกากูยินดียอมลดเหลือแสนสองหลังหักภาษีเพื่อให้อินเตอร์มีภาระค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดเพื่อให้อินเตอร์เซ็นสัญญากับตัวเขาได้ซึ่งอินเตอร์กำลังเตรียมโครงสร้างการเงินในการยื่นข้อเสนออยู่คาดว่าจะอยู่ที่สามสิบห้าล้านปอนด์แบบรวมโบนัสครบหมดแล้วนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าสามสิบห้าเนี่ย เงินต้นจริงๆไม่ถึงสามสิบห้านะครับมันต้องรวมโบนัสรวม add-on กว่าจะไปถึงสามสิบห้า ซึ่งแน่นอนครับเชลซีขาดทุนย่อยยับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอินเตอร์มั่นใจว่าเชลซีจะยอมรับข้อเสนอครั้งนี้ด้วยผมเคยวิเคราะห์ให้ฟังมา สองสาม คลิปแล้วนะครับว่าเรื่องของลูกากูเนี่ย คุณไม่มีทางที่จะไปทำกำไรคืนได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแต่ขาดทุนขาดทุนเท่านั้นซึ่งถ้าขายได้สามสิบล้านปอนด์สามสิบห้าล้านปอนด์ตามข่าวเนี่ยเราจะขาดทุนประมาณยี่สิบกว่าล้านเกือบเกือบสามสิบล้านปอนด์นี่คือตัวเลขที่จะติดลบขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะมูลค่าปัจจุบันของลูกากูมันห้าสิบกว่าๆแต่ทีนี้ครับเหมือนที่ผมพูดมาเสมอว่าสิ่งที่เชลซียอมเจ็บแล้วจบคืออะไรคือค่าเหนื่อยถ้าเก็บลูกากูไว้อะคุณต้องจ่ายค่าเหนื่อยเขาอีกสามปีห้าสิบกว่าล้านปอนด์เชลซีอาจจะมองอ่ะจบปัญหาในเชิงบัญชีค่าตัวขาดทุนก็จริงยี่สิบกว่าล้านแต่ค่าเหนื่อยก็สบายไปไม่ต้องจ่ายแบบนี้ไปประมาณห้าสิบล้านปอนด์ก็เจ็บแต่จบตัดปัญหาด้วยเพราะว่านักเตะเองก็ไม่มีใจอยากจะอยู่กับเราแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับเอ่อส่วนดีลอื่นๆนะครับแมตต์ลอบอกว่าคริสเตียนพูลิซิกกำลังจะไปมิลานแล้วนะครับบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยจะไม่ได้กลับมารายงานตัวซ้อมด้วยเพราะว่าตกลงกับมิลานแล้วนะครับแต่อนาคตของโอบาเมยองกับซีเยกเนี่ยยังไม่แน่นอนแมตต์ลอบอกว่าซีเยกเนี่ยยังมีโอกาสรื้อดีลกับอัลนาเซอร์ได้แม้ว่าจะล่มในตอนแรกก็ตามส่วนโอบาเมยองเนี่ยได้รับความสนใจจากอัลเอติฟาร์ก เอฟ ซี ซึ่งตอนนี้มีสตีเวนเจอราร์ดเป็นกุนซืออยู่นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของลูกากูและแก๊งขาออกเชลซี แก๊งขาออกไม่ได้จบแค่นี้ครับมีดาวรุ่งคนหนึ่งกำลังจะย้ายแบบยืมตัวด้วยครับนั่นก็คือคนนี้เลยครับดาวิดดาโตรโฟฟาน่าที่ย้ายมาอยู่กับเชลซีเมื่อเดือนมกราคม เป็นรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่ครับโรมาโน่ก็บอกเลยนะครับว่าโฟฟาน่ากองหน้าดาวรุ่งเนี่ยกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับอูนิโอนเบอร์ลินทีมในบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยสัญญายืมตัวกำลังเจรจาขั้นสุดท้ายอยู่แล้วก็การยืมตัวครั้งนี้จะไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดแต่อย่างใดนั่นหมายความว่าเชลซีก็ยังมองว่าอนาคตเอากลับมาใช้นะอันนี้ก็เลยเป็นการยืมตัวไม่ให้ใส่ออปชั่นซื้อขาดแล้วก็ตอนนี้กำลังรอไฟเขียวจากนักเตะอยู่ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นในเร็วๆนี้นะครับไม่น่ามีปัญหา และผมมองว่าถ้าปล่อยยืมตัวไปเล่นในบุนเดสลีกาอาจจะโอเคก็ได้นะให้โฟฟาน่าได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้เพราะว่าอยู่เชลซีต่อเนี่ยก็เบียดตำแหน่งยากอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าไปเซ็นแจ็คสันเข้ามาแล้วก็มีอาร์มันโดโบรยาอยู่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูก็ไม่รู้ว่าสรุปแล้วจะเล่นเป็นกองกลางตัวรุกหรือจะไปเล่นเป็นกองหน้ากันแน่ถ้าอยากเอาชัวร์จริงๆว่าโฟฟาน่าได้ลงเล่นเนี่ยก็ก็เป็นการยืมตัวแต่ถามว่าน่าเสียดายไหมก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าโฟฟาน่าเนี่ยดูแววการเล่นแกกล้าเล่นนะกล้าเลี้ยงกล้าลุยมีความมั่นใจในตัวเองติดอย่างเดียวคือต้องไปเติมแต่งสิ่งที่เรียกว่าประสบการณ์ ประสบการณ์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วก็ถ้าเกิดได้ไปเติมแต่งในบุนเดสลีกาอาจจะดีก็ได้นะครับอ่ะเรื่องของขาออกจบเท่านี้นะครับหลังจากนี้ดูแต่เรื่องของเราและขาเข้านะครับก็คือเริ่มกันที่ดูซานวลาโฮวิชก่อนเลย เอ่อเรื่องของดูซานวลาโฮวิชเนี่ยข่าวที่มันดูแบบโอ้โห คนสนใจ แล้วก็แชร์กันเยอะมากมันมาจากนักข่าวที่ชื่อว่าอัลเฟรโดเปดูล่านักข่าวสายอิตาลีนะครับถนัดข่าวนาโปลีถ้าใครที่ตามช่องปีเตอร์โบ๊ทมาตั้งแต่วันแรกๆจะรู้จักนักข่าวคนนี้ดีนะครับเพราะว่าคนนี้แม่นเรื่องนาโปลีจริงๆตอนที่เชลซีไปเอามาริซิโอซารีกับจอร์จินโญ่โคตรแม่นมาก่อนคนอื่นเลยนะครับและผมก็รายงานเรื่องนี้มานานหลายปีมากแล้วด้วยแต่จากที่ตามอัลเฟรโดเปดูล่ามา คือแม่นแค่นาโปลีจริงๆครับถ้าเป็นข่าวอื่นๆเนี่ย ผมว่า tier สอง tier สามเลยก็ว่าได้นะครับเผลอๆสามเลยนะเผลอๆไม่ถึงสองด้วยถ้าเป็นข่าวทีมอื่น เพราะฉะนั้นต้องกรองเอาไว้ก่อนนะครับข่าวจากอัลเฟรโดเปดูล่าฟังได้เฉพาะนาโปลีที่เหลือกรองไว้ก่อนนะครับอ่ะแต่เรามาฟังกันหน่อยรายงานบอกว่าดูซานวลาโฮวิช ไม่มีความสุขกับยูเวนตุส แต่การย้ายออกเนี่ยจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้นยูเว่ต้องได้รับเงินก้อนโตเท่านั้นยูเว่ทราบดีครับว่าซื้อดูซานวลาโฮวิชมาแพงจากฟิออเรนติน่าแต่เล่นไปเล่นมาก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าสไตล์การเล่นไม่ได้เหมาะกับแผนของมาสซิมิลิโน อเลกรีซึ่งตอนนี้เอเย่นกำลังทำงานแล้วขณะที่เชลซีให้ความสนใจ และกุนซือมาริซิโอ โปเชติโนก็อนุมัติดีลนี้แล้วทำให้มีความเป็นไปได้ที่จะมีการติดต่อกันระหว่างสองสโมสรเพื่อสอบถามว่าดีลนี้มีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า ส่วนเรื่องลูกากูก็ตามที่ตรงกับแมตต์ลอครับข่าวบอกยูเว่สนจริงแต่นักเตะไม่ไปจะไปอินเตอร์มิลานเท่านั้นท่อนสำคัญของข่าวนี้ก็คือเชลซีเอาจริงๆโปเชติโนอนุมัติดีลนี้แล้วจริงๆเดี๋ยวจะมีการคุยกันเพื่อสอบถามความเป็นไปได้นี่คือท่อนที่อัลเฟโดเปดูล่าพยายามเอามาชูเลยทีเดียวนะครับ แล้วเป็นคนเป็นเป็นท่อนที่คนเอาไปแชร์กันเยอะด้วยแต่ผมต้องย้ำแฟนเชลซีอีกทีว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ที่บอกว่าพอชอนุมัติแล้วเชลซีเตรียมคุยแล้วเนี่ย รอ tier หนึ่งฝั่งอังกฤษก่อนตราบใดที่แมตต์ลอตราบใดที่เดวิดออนสตีนพวกนี้ยังไม่มีใครรายงานน่ะก็อย่าเพิ่งไปเชื่อเต็มร้อยไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ให้ไม่เชื่อเลยนะแต่ผมแค่บอกว่าต้องกรองอย่าเพื่ออย่าเพิ่งเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องรอดูไปก่อน เท่านั้นไม่พอครับถ้าคุณจะเชื่อใครสักคน แล้วคนนี้ก็แม่นเรื่องอิตาลีเหมือนกันแม่นทุกทีมแหละครับก็คือฟาบริซิโอโรมาโนโรมาโนพูดชัดเจนครับ โรมาโนบอกว่าเป็นที่เข้าใจว่าวลาโฮวิชอาจจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะแต่ข้อเสนอต้องดีเท่านั้นนี่คือหนึ่งในสี่กองหน้าที่ได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์กแมงส่วนเชลซียังไม่ได้เริ่มเจรจาใดๆทั้งสิ้นแม้จะมีข่าวลือออกมาก็ตามเชลซีกับบาเยิร์นเนี่ยให้การชื่นชมในตัววลาโฮวิช แต่ยังไม่มีการเริ่มเจรจาใดๆในตอนนี้ ขณะที่เบนเจคอบส์นะครับอีกหนึ่งนักข่าวดังก็บอกว่าเอ่อเชลซีสนจริงแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเลยถ้าใครจะเอาค่าตัวของวลาโฮวิชก็อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรอืม นี่คือข่าวที่ ถ้าจะเลือกเชื่อผมว่าฟังของโรมาโน่เป็นหลักไว้ก่อนเขาบอกว่าเชลซีชอบจริงนะแต่ยังไม่มีการคุยยังไม่มีการเจรจายังไม่มีการยื่นข้อเสนอเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็ประมาณนี้แหละถามว่าเชลซีชอบวลาโฮวิชไหมผมว่าน่าจะชอบจริงอาจจะมีไอเดียอยากจะเอาจริงๆก็ได้แต่ ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้ติดต่อใครและผมรู้สึกว่าที่บอกว่า โปเชติโนไฟเขียวแล้วอนุมัติเรียบร้อยแล้วว่าผมว่าอาจจะไม่จริงเพราะโรมาโน่ไม่ได้พูดเรื่องนี้แล้วก็ตอนที่แมตต์ลอรายงานเรื่องวลาโฮวิชครั้งแรกเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนแมตต์ลอก็ไม่ได้บอกว่าพอชอนุมัติบอกแค่ว่าเชลซีแบบอยากจะหาทางปล่อยลูกากูและยูเว่ก็อยากปล่อยวลาโฮวิชก็เอาไป swap deal ไปแลกดีลกันดีไหมเขาบอกแค่นั้นครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นฟังหูไว้หูดูไปก่อนผมคิดว่าโอกาสซื้อกองหน้าเพิ่มถามว่ามีไหมมองข้ามไม่ได้ถ้าเกิดเชลซีมองว่าโบรยากับแจ็คสันยังไม่อันตรายพอแล้วก็มองว่าอ่ะเอ็นคุณคูเป็นกลางรุกดีกว่ากองหน้า เชลซีอาจจะซื้อก็ได้แต่ผมว่าจะไม่ใช่การดำเนินงานในเร็วๆนี้ถ้าจะซื้อกองหน้าเพิ่มผมว่าน่าจะเป็นช่วงท้ายตลาดคิดว่าตอนนี้ลำดับความสำคัญของเชลซี กำลังเร่งปิดดีลมอยเซสไกเซโดให้ได้ก่อนซึ่งไกเซโดก็ค่าตัวแพง ไกเซโดดูแล้วไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านปอนด์ถ้าซื้อไกเซโดเนี่ยมันต้องไปจัดสรรงบประมาณอื่นๆครับว่าพอซื้อวลาโฮวิชด้วยหรือเปล่าแต่ถามว่าน่าสนใจไหมผมพูดมาเสมอว่าผมค่อนข้างชอบกองหน้าแบบดูซานวลาโฮวิชอยู่แล้วแต่เชลซีจะเอาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบนี่คือเอาข่าวมาฝากแล้วก็ต้องว่ากันตามตรงว่าทั้งวลาโฮวิช ต้องฟังหูไว้หูส่วนดีบาร่าอาจจะจบไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้ครับไปดูกันที่เรื่องของบรรยากาศการฝึกซ้อมเชลซีกันหน่อยนะครับมีรายงานจากไมค์คีแกนคนนี้เป็นคนแรกที่รายงานว่าเสื้อใหม่เชลซีจะเปิดตัววันนี้เขาบอกว่ามาริซิโอโปเชติโน่เนี่ยสร้างความประทับใจดีมากในการเริ่มงานสัปดาห์แรกเลยนะครับคือทุกคน happy ตั้งแต่สั่งบาร์บีคิวมาเลี้ยงแล้วส่วนสไตล์การทำงานเนี่ยพอชเน้นพูดเพื่อปลุกกำลังใจนักเตะให้กลับมาดีอีกครั้งแล้วก็เน้นเรื่องความสามัคคีมากๆพอชและทีมงานพยายามจับมือทักทายกับทุกคนแล้วก็มีการพูดคุยอย่างเป็นมิตร นอกจากนี้ครับรายงานยังบอกด้วยว่าในสัปดาห์แรก พอชเนี่ยเน้นซ้อมแบบให้ความสำคัญกับสภาพร่างกายเน้นออกกำลังกายแบบหนักๆไว้ก่อนเลยเพื่อให้นักเตะฟิตที่สุดข้อมูลนี้ก็ตรงกับแมตต์ลอซึ่งตอนนี้ทิศทางของพอชกับเชลซีดูดีเพราะว่าตอนนี้แหล่งข่าวบอกว่าบรรยากาศการซ้อมที่สนามคอปแฮมดีขึ้นแบบทันตาเห็นเลยทีเดียวนะครับอ่ะนี่ก็คือรายงานจากไมค์คีแกน ปิดท้ายกันที่สัมภาษณ์ของตัวพอชเองนะครับพูดถึงสองคนนี้ครับ มีไฮโลโมดริกและเอนโซเฟร์นันเดสแล้วก็พูดได้ดีทั้งคู่เลยนะครับเขาก็ พูดถึงสองแข้งใหม่ที่ย้ายมาเดือนมกราคมแล้วก็ค่าตัวแพงทั้งคู่เอาเอนโซก่อนเอนโซเฟร์นันเดสนะครับมาริซิโอโปเชติโนบอกว่าเอนโซต้องได้รับการพักผ่อนเพิ่มนะเพราะว่าเขาเล่นหนักๆมาครึ่งปีเขาย้ายจากอาร์เจนตินามาโปรตุเกสย้ายจากโปรตุเกสมาอังกฤษเขาไม่หยุดเลยเป็นเด็กที่เตี่ยมเปี่ยมไปด้วยพลังแต่ก็ต้องได้รับการพักผ่อนเพิ่มด้วยเหมือนที่บอกไปเขาเล่นมาหนักจริงๆรวมถึงต้องทำสภาพจิตใจให้ดี เพราะเขาย้ายมาเชลซีในช่วงที่ยากลำบากช่วงที่เชลซีกำลังวิกฤตมันก็เลยยากมากเอนโซยังอายุน้อยต้องเรียนรู้เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกมันเป็นการแข่งขันที่ยากแต่เขาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างด้วยนะวัฒนธรรมภาษามันไม่ง่ายที่จะปรับตัว แต่ถามว่าผมเป็นห่วงเอนโซไหมไม่หรอกผมไม่ได้เป็นห่วงอะไรเอนโซเลยผมคิดว่าเขารู้แล้วว่าคุณค่าการเป็นนักเตะเชลซีมันคืออะไรเขารู้จักลอนดอนมากยิ่งขึ้นแล้วตอนนี้ก็พูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นเราจะช่วยให้เขาเติบโตและมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทีม ส่วนกรณีของมิไฮโลมูดริกครับพอชบอกว่า มูดริกเนี่ยเราต้องรอดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงผมคิดว่าทุกอย่างในการใช้ชีวิตของมูดริกจะต่างกับเอนโซแต่เราจะพูดคุยกับเขามากขึ้นการคุยคือสิ่งสำคัญมากๆผมจะคุยกับมูดริกแน่นอนและผมจะคุยกับเขาก่อนเริ่มปรีซีซั่นด้วยเขาเพิ่งเล่นยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ไปและจะบินไปอเมริกาพร้อมกับเราผมชอบที่จะได้เจอเขาและรู้จักกับนักเตะคนนี้ผมจะพยายามตัดสินใจร่วมกับทีมสตาฟว่าจะวางกลยุทธ์ยังไงเพื่อดึงประสิทธิภาพของมูดริกออกมาผมจะช่วยให้มูดริกอยู่ในระดับที่เชลซีคาดหวังเอาไว้ตอนเซ็นสัญญาและผมอยากให้มูดริกเป็นแบบนั้น พูดง่ายๆมั่นใจและก็อาสาที่จะปลุกฟอร์มมูดริกร่างทองเออพูดง่ายๆคำคำพูดนี้แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจตรงกันก็ทำให้กลับมาเล่นดีอีกครั้งในมุมของพอชก็ดูออกนะว่า คือเข้าใจว่าเอนโซก็ก็ต้องปรับตัวแต่ไม่ค่อยเป็นห่วงมากอาจจะดูเป็นห่วงมูดริกมากกว่าเพราะว่าฟอร์มครึ่งซีซั่นกับเชลซี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวจับมือร่วมกันทำงานกับทีมสตาฟของเขาเนี่ยเดี๋ยวหาแผนการเล่นที่มันเหมาะซึ่งถ้าเกิดถามว่าจะเล่นแผนไหนที่มันเหมาะมันก็ต้องเล่นแบบมีปีก นะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ปีกแล้วเล่นบอล direct บ้างโยนบอลให้ใช้ speed ของมูดริกบ้างจุดนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้และถ้าเราดูจากประวัติของพอชที่ผ่านมา ตอนที่คุมสเปอร์ก็เคยปั้นซนเฮงมินให้ออกมาดีได้จนซนเฮงมินกลายเป็นนักเตะระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกไปแล้วตอนนี้ก็ภาวนาให้ปั้นมูดริกได้ดีเหมือนที่เคยปั้นซนเฮงมินแล้วกันนะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่มามาฝากกันนะครับก่อนจากไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ Suzuki นะครับ New Ertiga Smart Hybrid สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับขอบคุณทางโรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ด้วยนะครับเจ้าของแฟนเชลซีไปสอบถามกันได้บรรยากาศในโรงเรียนดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากทาง Kodcool Perfume ด้วยนะครับน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันเจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับ บ๊ายบาย